สวัสดีสวีดัตอันนี้เป็นสิงห์ที่อยู่ในรูปหัวใจนะครับ เขาใส่กรอบเงินเข้าไว้นะครับ นี่เป็นสิงห์งาแกะของหลวงพ่อเดิมในรูปแบบของหัวใจนะครับ ในรูปแบบของหัวใจ หายากนะครับ สิงห์แบบนี้นะครับ สิงห์แบบนี้หายากนะครับ สิงห์ในรูปแบบหัวใจนะครับ อันนี้ก็สามขวัญแต่อยู่ในรูปของหัวใจนะครับ เป็นสิ่งที่หายากนะครับ ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ หายากนะ สิ่งแบบนี้พุทธคุณ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ นี่เลยสิงห์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สิงห์ของพ่อเดิมนะครับ กรอบงานะครับ พุทธคุณก็โอ้โหสุดยอดนะครับ เมตตามหานิยมมหาอำนาจคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด วิธีบูชาตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ อิติอรหังสุขโต พุทธสโลหลวงพ่อเดิมนมเตอาจาริโยเมอายัสมา อาจาริโยเมพันเตโหหินะครับสำหรับพุทธคุณนี่สุดยอดอยู่แล้วมหาอำนาจนะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนี่เลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สิงแบบนี้หายากนะครับ สิงในรูปแบบหัวใจ มีอยู่หนึ่งตัวแค่นั้นเองนะครับ ใครสนใจทักทายกันมาได้นะครับ ทางไลน์ทางโทรศัพท์นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามตรงไหนตรงหน้าจอเราจะมีคำว่าติดตาม กดตรงนั้นเลยครับ เมื่อกดแล้วจะได้รู้ได้เห็นคลิปต่อไปง่าย ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจของผู้ที่ทำคลิปอีกทีหนึ่งนี่คือสิงห์งาแกะของหลวงพ่อเดิม อายุอานามทำกันมานานแล้วนะครับ สิงห์แบบนี้นะครับ สิงห์งาแกะของหลวงพ่อเดิม เป็นสิ่งที่ทำมาจากงา เนื้องาหายากนะครับ หายากหาชมได้ยาก นี่ลำตัวก็ขนาดนิ้วโป้งกว่าๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามาอยู่ในคลิปผมนะรับรองว่าจะได้ดูสิงห์เนี่ยประมาณ 30-40 ตัวนะครับ ดูกันเลยว่าคลิปละตัวคลิปละตัวชอบคลิปไหน ก็ส่งมาเลยจำคลิปมาว่าคลิปนี้ผมจองคลิปที่เท่าไหร่ร้อยที่เท่าไหร่นะครับว่ากันเป็นตัวตัวเลยนะครับ แต่ละคลิป เพราะฉะนั้นคนไหนชอบแบบไหนก็จะได้รู้เห็นเลยนะครับนี่คือสิงห์งาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับ ในรูปแบบหัวใจซึ่งหาดูได้ยากนะครับ นี่คือพุทธคุณก็เมตตามหานิยมมหาอำนาจแคล้วคลาดนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ในกลางจอโทรศัพท์เราจะมีคำว่าติดตามกดติดตามตรงนั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของผม ขอให้ทุกคน FC ได้สิงห์ไว้เป็นที่ครอบครอง สวัสดีครับ